โอ้โหดูเฮียป๋องอะนะวันนี้มาออกกำลังกายแต่ว่าเขา เดินตะคุ่มตะคุ่มดูใต้ร่มไม้นะเขาทำอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย เนี่ย มาเดินออกกำลังกายบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยนะ มีต้นไม้มีร่มเงามีบรรยากาศป่าเนี่ยโอ้โห สุดยอดฮะของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกัน ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆดูเฮียป๋องกำลัง วินิจวิเคราะห์ ทำอะไรเอ่ย อ่าสวัสดีเฮียป๋อง
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรเอ่ย คุณได้โหได้อะไรเต็มมือนะ
อ่านี่ของ
โอ้ย เดินเข้ามามีอะไรเต็มไม้เต็มมือเออ
นี่ลูกต้นไม้
อ่าลูกต้นไม้ลูกอะไรโอ้โหคนบ้านนอกก็รู้จักมีต้นมุ้งต้นไม้
เนี่ย เขาเรียกลูกมหาด
อ้าวเหรอ
มีสรรพคุณหลายอย่าง
อื
บางคนโอ้โหแล้วทำด้ามมีดด้ามพร้าก็ดี
ม โอ้โหไม้นี่แข็งมากนะอ่า
เออ เทียบกับน้าเล็กแข็งกว่าเยอะ
เออใช่
เทียบกับผมนี่สูสีเลยอะ
โอ้ โอ้สูสีใช่ไหมของคุณสูสีใช่ไหม
เออ นี่ต้นมหาด
โอ้เนี่ย
นี่อยู่ตรงอะไรนะลานอาราบิกของโรงพยาบาล
อืมใช่
แล้วลูกเนี่ยทานได้นะ
อ่าคุณเคยกินเปล่า
โอ้ยประจำคุณ คุณรู้ป่ะเนี่ยเคยกินป่ะถามผมเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยผมไม่ใช่คนบ้านนอกคุณไม่กินนะ
อ่านี่วิธีมหาดเนี่ยมันมีแบบลูกเหลืองๆอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ลูกเขียวๆอย่างเงี้ย
อืม
นี่ลูกออกเหลืองหน่อยๆนะนี่ออกเขียวๆนะ
อ่า
แต่ผมเห็นคุณเป็นรุ่นพี่คุณลองลูกนี้ดูไง
<laughs> โอ้โห
ไหนลองกินดูมันเป็นไง แล้วจะได้เล่าคนอื่นฟังได้
พี่น้อง ดู <laughs> มันยังไม่สุก
เฮ้ยกินได้กินดิบๆได้
อืม อ่าไหนคุณกินดูดิ
หวาน
มันลูกมัน ยังยังยัง
หวานมาก แล้วก็
อย่า
รสชาติ อ่ะคุณลองกินก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟังพร้อมกัน
<laughs> เออคุณเนี่ย เดี๋ยว
คุณลองกินก่อน
อันนี้กินลูกลูกดิบมันมันผมว่า
ลูกหามหาม นี่ลูกดิบอยู่กับผมนี่เขียวๆ
<laughs> เปรี้ยว
เอ้า นี่เลยตำน้ำพริกก็อร่อย
โอ้ อืมเปรี้ยวมาก
เอ้าตำน้ำพริกอร่อยอะเนี่ย
อืมเข็ดฟันเลยอ่ะ
นี่ก็เปรี้ยวๆต้มยำปลา
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านนอกอย่างคุณต้องรู้จัก
เออได้ได้ได้
เอาไปต้มยำได้เอาไปตำน้ำพริกได้
แต่
แล้วสรรพคุณเขาดีมากนะพวกเนี้ย
ลูกลูกขามของคุณเนี่ยโอ้โหเปรี้ยวมาก <laughs> โอ้ ไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยว
ก็ ผมอยากให้รู้ไงพอกินน้ำเข้าไปมันจะหวาน
อืม เอาเหรอ
ที่บอกว่ามันหวานมันหวานเนี่ยมันกัดอย่างเงี้ย
เออโอ้โห
แล้วถ้ากินน้ำเข้าไปนี่หวานเจี๊ยบเลยนะ
อืม
ยิ่งน้ำฝนนี่คุณ
ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อ
อ่ะ ให้ท่านผู้ชมเราไปหาเก็บลองดูแล้วไปหาว่าเอ้ย
เออ
หมอปองขี้โม้อ่ะ
อืม
ไม่ได้ขี้โม้ต้องลอง
เนี่ย
ตำน้ำพริกอร่อยแล้วมีสรรพคุณขับลมลดแก๊สในกระเพาะอะไรเงี้ย
อืมนั่นนะ
อย่างอื่นก็ไปดูในอภัยภูเบศรนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าใช่แต่ว่าที่เขาเอาไปทำไอ้
อืม
อะไรนะไอ้สมุนไพรทำไอ้เครื่องสำอางเออนี่เยอะแยะเลย
อ่า มันมีวิตามินซีไง
อืมอืมอืม
ทำให้ผิวพรรณผ่องใส
รู้จักอะไรแป้งอะไรปวกหาดป่ะ
ว้า
<laughs> อ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาลูกไอ้ที่มันไอ้สุกกว่านี้หน่อยโอ้โหคุณเดินหาอะไรมีแต่
คำแรกอะคุณบอกว่าเปรี้ยวแต่ต้องคำต่อไปคุณต้องกินแบบ ให้มันแบบ
ให้มันหวานใช่ไหม
เออ
เออจะไปหลอกผู้ชมทำไม อ้าวหวานจริงป่ะ
เฮ้ยหวานจริง
โอ้โหดูตาฮะ
คุณจะไปกินเฮ้ยตาผมเล็กอย่างนี้แล้วผมเป็นคน
เอาเหรอ
คนจีนหำไหล
อ่าฮะ อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะไหลไหลอะไร
ไหหลำ
เออก็บอกไหหลำเนี่ยคุณบอกไหลไหลอะไรโอ้
อะไรคุณอะไรคุณคิดกับผมอะไรยังไงเนี่ย
อ่าเดี๋ยวไปหาลูกไอ้สุกๆมากินหน่อย นี่ฮะผู้ชมเนี่ยลูกมันเป็นแบบนี้ที่ลูกสุกนะ ไปเชื่อเฮียป๋องให้กินลูกดิบๆโอ้โห เปรี้ยวนะเดี๋ยวลองลูกสุกดู เนี่ย อืม ก็ หวานนะ เรียกว่าหวานอมเปรี้ยวนะกำลังอร่อยแล้วมีกลิ่นหอมเฉพาะด้วย เลยแหละครับผลไม้ไทยๆเราเนี่ย หลายคนอยากจะได้เมล็ดไปปลูกอยากจะได้ต้นกล้านะน้าเล็กไม่มีเวลาเพาะนะคือหลายคนอยากได้จริงๆ แต่ถ้าใครอยากได้เมล็ดจริงๆนะก็ทักน้าเล็กมาได้เลยตอนนี้นะ ยังพอหาได้นะ ช้ากว่านี้ มัน สลายไปแล้วนะโดนพวกไอ้ กระรอกกินไปหมดแล้ว นะ เป็นไงเฮียป๋อง
นะ
คุณลองกินแล้วเนี่ยผมลองกินแล้วมันอร่อยนะหวาน
หวานหวานหวานเนี่ย
อืม
วิธีการเก็บลูกมหาดเนี่ยคุณดูเนี่ย
อืมหืม
กล้องเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
อือหือลูกแดงเลย
ลูกอย่างนี้ อืม เดี๋ยวเกิดจะให้มันนั่นต้องสุกงอมแดงแป๊ดเนี่ย
อือหือไหน
อ่าไม่เชื่อนะเล็กลองชิมให้ผู้ท่านผู้ชมดู
อือหือนี่นะผู้ชมลูกแดงแป๊ดเลย
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย มันใช่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ
คุณไปหยิบลูกอะไรมา
หมากไงคุณแก่แล้วกินหมาก
โอ้โห ผมจะกินลูกมะหาดไม่ใช่ลูกหมาก
อ้าวเหรอ
โอ้โหมั่วแล้วคุณ
ไม่รู้มันเขียนแค่คล้ายกัน เขียนบนหวัดผมก็นึกว่าไปหาลูกหมาก
อืมมะหาดกับหมากมาต่างกันเยอะนะ
ไม่เยอะนะลูกใกล้ๆเคียงกันเนี่ยแต่เก็บให้ได้สีขนาดนี้มันจะหวาน
โอ้โหเนี่ยสวยเลยโอ้โอ้พอแล้วครับผู้ชมโอเคนี้พอแล้ว
ไงก็ฝากสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับขอบคุณมากัครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่ะ คร บผมสวัสดีครับบ๊ายบาย